สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ FPGamer อีกครั้งผมกับการทำ quest ของ Dragon Quest เก้า นะผมใน quest นี้เป็น quest ที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับมาเรามาเริ่มกันที่ quest ที่ สิบหก กันเลยแล้วกันนะผม quest ที่ สิบหก เนี่ยเราจะมาที่เมืองอ่าบูมมิ่งนะครับผม อ่าให้ไปหาแมวที่อยู่บนชั้นสองของโรงแรมนะฮะเข้าโรงแรมไปเลย อ่าแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองนะฮะเราจะพบกับแมวตัวหนึ่งที่อยู่กับเด็กผู้หญิงอ่าให้คุยที่แมวนะฮะ โอเคจัดไป คุยกับแมวปุ๊บเนี่ยเราจะได้ quest มาผมซึ่ง quest นี้ก็ไม่ยากนะฮะก็แค่หาหมวกที่เป็นหมวกแมวนะครับผมที่ผมใส่อยู่ตอนนี้แหละ อ่ามาใส่แล้วก็เอาให้แมวดูก็ผ่าน quest แล้วนะครับแต่ผมจะพาไปซื้อก่อน ว่ามันสามารถหาได้จากที่ไหนนะฮะก็อยู่ในเมืองนี้แหละฮะ เป็นร้านเอ่อขายเครื่องป้องกันนะฮะ ไปครับเดี๋ยวผมพาไป พาไปซื้อถึงที่รับรองทำผ่านทุก quest แน่นอน โอเคคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับร้านขายเครื่องป้องกัน กดซื้อ อ่าหมวกแมวน่าจะอยู่อ่าอันหน้าที่สองนี่อันแรกนะครับอันแรกของหน้าที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ก็ซื้อเสร็จปุ๊บก็ใส่เลยเหมือนที่ผมใส่อยู่นะฮะเสร็จแล้วก็กลับไปหาน้องแมวที่ชั้นสองเหมือนเดิมฮะ quest นี้ไม่ยากครับผม แต่หลังจากนี้จะเริ่มมี quest ที่มันยากขึ้นอ่าจะต้องใช้เวลามากขึ้นนะผม quest นี้ยังง่ายอยู่นะครับขึ้นไปชั้นสอง คุยกับน้องแมวตัวเดิมครับเพื่อส่ง quest แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผมนี่อย่าลืมใส่หูแมวนะครับอันนี้ เปิดให้ดูอีกรอบเผื่อใครไม่รู้นะครับโอเค จัดไปครับ ส่ง quest ครับผม นี่สินะที่เขาเรียกว่าทาสแมว <laughs> ปึ้งเรียบร้อยครับโอเค quest ต่อมาผมอยู่ที่เมือง Angel Fall นะผมนะฮะก็เป็น quest ที่ให้เราหาวัตถุดิบในการทำอาหารนะผมซึ่ง วัตถุดิบก็ไม่ได้หายากมากนะผมแต่อาจจะต้องเล่นเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งนะครับ คุยกับผู้หญิงหมวกเขียวคนนี้นะผมในบ้านนะครับ อ่าสมมติเข้าหมู่บ้านมาปุ๊บขวามือหลังแรกนะผม คุยเพื่อรับ quest ก่อนครับเขาจะให้เราเนี่ยไปหาเห็ดมาสองชนิด ชนิดละห้าชิ้นนะผมอ่า ซึ่งเห็ดบางตัวเนี่ยเราสามารถเก็บได้จากการเล่นเนื้อเรื่องแล้วเช่นแบบในพวกอ่าหีบหรือว่าในพวก ไหอะไรต่างๆก็มี drop บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่พอเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บให้นะครับ โอเคเห็ดชนิดแรกเนี่ยให้เราเนี่ย warp ไปที่เมืองอ่าเมืองอะไรวะ เมืองคอนฟินเวลนะผมอ่าเมืองคอนฟินเวล โอเคพอมาถึงปุ๊บให้ออกไปบริเวณด้านซ้ายของ map นะผมเดี๋ยวผมอาจจะมีการเร่งความเร็วเล็กน้อยเพื่อ ทำเวลานะครับโอเคออกด้านซ้ายปุ๊บอยู่บริเวณด้านล่างนะผมนี่ตรงนี้ ตรงกลางๆหน่อยดูจาก minimap ได้เลยนะครับ เก็บได้เลยครับผมเราน่าจะได้ครบห้าชิ้นพอดี อ่าเก็บให้หมดนะครับ ถ้าไม่ครบผมไม่แน่ใจว่ามัน drop เป็นวันไหมนะครับไอเห็ดตัวข้างๆก็เหมือนจะ drop นะครับผม อ่า เก็บพอได้เห็ดครบปุ๊บก็ให้เรา warp ไปอีกที่หนึ่งครับผม ที่นี่ก็คือเมืองสตอนเวย์นะผมไป โอเค ทีนี้ให้ลงมาบริเวณขวาล่างของ map ผม ก่อนจะข้ามสะพานนะผม นี่บริเวณตรงนี้มีเห็ดให้เก็บอีกอันนึงครับ นี่ อย่างละห้าชิ้นนะผม อ่า เก็บมาตรงนี้ก็มีห้าอันพอดีนะครับ จริงๆมันก็มีอีกหลายจุดนะที่ drop แต่ว่าผมอ่าพามาดูสักที่หนึ่งก็พอละนะ ผมเชื่อว่ามันน่าจะ drop ทุกวันแหละ โอเค แล้วก็ warp กลับไปที่ Angel Fall อีกรอบนึงครับผม เอาเห็ดเนี่ยไปให้เขาทำอาหารนะครับ จัดไปเข้าไปที่บ้านหลังเดิมคุยกับผู้หญิงที่มอบ quest ให้เรานะฮะ เขาจะเอาเห็ดที่เราหามาได้เนี่ยไปทำอาหาร อ่า กด yes ไป แต่ quest ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะผม พอเขาทำอาหารเสร็จเนี่ย เขาจะขอให้เราเนี่ยเอาอาหารที่เขาทำเสร็จเนี่ยไปให้ อ่า น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็น อ่า คุณพ่อของเขาหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นคุณพ่อนะครับ ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยอยู่ในโบราณสถานที่เราเคยสู้บอสตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ บอสตัวแรกของของเกมนี้แหละที่เราเล่น โอเค เดี๋ยวเราลองไปครับ เร่งความเร็วนะครับ อยู่บริเวณด้านขวาล่างนะผม ตึ๊บ ตามมาครับ นี่อยู่ตรงนี้ พอเข้าไปข้างในครับผม เขาจะเป็นชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในโบราณสถาน ไม่ได้ลึกมากนะผม อยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องเดินเข้าไปก่อนนะครับ อ่า นี่ชายคนนี้ครับผม คุยกับเขาเลยครับ เพื่อเอาอาหารเนี่ยให้เขา ทีนี้ภารกิจของเราก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะครับ ก็คือกลับไปส่ง quest ได้เลย เพื่อรับไอเทมแล้วก็รางวัลนะฮะ ส่ง quest อ่า แค่นี้แหละฮะ ภารกิจนี้ไม่ได้ยากเย็นมาก อาจจะเสียเวลาตอนไปหาเห็ดหน่อย แต่ว่าผมก็ไม่ได้หายากนะ เห็ดอ่ะ ก็แค่เดินไปตามที่ผมจุดที่ผมบอกก็เก็บได้ครบแล้วครับ ภารกิจนี้ไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรเลยนะครับ จัดว่าเป็นภารกิจที่ชิวๆ โอเค กลับมาส่งภารกิจครับผม แค่นี้ภารกิจที่สิบเจ็ดก็เรียบร้อยครับผม จะพยายามใส่รายละเอียดทุกอันของทุก quest ให้ครบนะผม คือใครเล่นตามน่าจะผ่านได้ทุก quest นะ ตึง โอเค เรียบร้อย ภารกิจที่สิบแปดนะครับผม โอเค มันก็จะอยู่ที่เมืองนี้แหละ แต่เราต้องเดินออกไปด้านขวาครับผม ไป ปึ๊บ ที่เราเคยเจอรถไฟตกครั้งแรกนะผม อ่า ไปด้านซ้ายนะผม แยกด้านซ้ายจะมีผู้หญิงยืนอยู่คนหนึ่งเพื่อมอบ quest ให้เรานะฮะ นี่คนนี้ โอเค เขาจะให้ quest ที่สิบแปดกับเรานะผม quest นี้อาจจะต้องใช้การผสมของด้วยนะฮะ อาจจะยากนิดนึง แต่ผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมย้ำอีกครั้งว่า คิดว่าจะไม่ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ อ่า อันไหนที่มันไม่ได้ไม่รู้จริงผมจะบอกว่าไม่รู้นะครับ แต่รู้แค่ว่าใช้อันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้นะครับ ตามนั้นนะครับผม โอเค คุยกับเด็กผู้หญิงก่อนครับ พอคุยกับเด็กผู้หญิงเสร็จปุ๊บก็คุยกับเด็กผู้ชายด้านข้างต่อนะครับ โอเคพอเรา คุยกับสองคนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราทำการ warp ไปที่ อีกเมืองนึงก็คือไอ้เมืองที่เป็น quest แรกของเรานะครับ quest ที่สิบหกนะครับผม อ่าบูมมิ่งนั่นเองอ่าโอเค warp ไปปุ๊บทีเนี้ยบริเวณแบบเนี้ยจะมีตัวที่ drop item ที่เราต้องตามหาคือ item slime อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ปึ๊บมันนี่อยู่ที่ slime ตัวนี้นะผมซึ่งรอให้มันเป็น king ก่อนนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะต้องให้มันเป็น king ก่อนเสร็จแล้วมันจะ drop item ชิ้นนี้ครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ slime drop อ่านี่ต้องเก็บมาทั้งหมดสิบชิ้นนะครับผมใช้ slime drop สิบชิ้นแต่ผมมีอยู่แล้วไงผมเลยไม่ต้องมา drop เพิ่มนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นใครได้ครบแล้วเนี่ยก็ไปหาชิ้นต่อไปได้เลยครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยให้เรา warp ไปที่เมือง คอนฟินเวลนะครับผมโอเคคอนฟินเวลนะฮะ warp ไปเลย เสร็จแล้วพอมาถึงเนี่ยให้เราไปที่ร้านขายของครับผม ร้านขายอาวุธนะฮะไม่ใช่อ่ามันไม่ได้ซื้ออาวุธเราจะซื้อเกราะป้องกันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปเลยครับแต่มันอยู่ในร้านเดียวกันเออ เลยสับสนเล็กน้อยนะผม โอเคให้เดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์อ่าเครื่องป้องกันนะผม แล้วก็ซื้อ item น่าจะเป็นเสื้ออะไรสักอย่างนะลูกนะผมต้องดูรูปไปประกอบไปด้วย เสื้ออ่า อันนี้นะผมนี่เสื้ออันนี้ ซื้อเสื้อนี้ราคาหกร้อยหกสิบบาทนะครับผมหนึ่งตัวนะฮะซื้อมาเลย โอเค เสร็จแล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บ ก็ไปหา item ชิ้นต่อไปได้เลยฮะ item ชิ้นต่อไปให้เราทำการ warp อีกครั้งผม mission นี้จะต้อง warp ไป warp มาเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราต้องการรวบรวม item ไปที่เมืองนี้เลยครับตามผมนะฮะ ปึ๊บ โอเค เราจะต้องทำการซื้อ item ที่ตรงนี้นะผม นี่ที่ชายคนนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอีกคนนึงนี่ผมลืมผมลืมโทษโทษโทษ <laughs> คนขายของเป็นคนหมวกขาวนะครับอ่า กดซื้อของครับ เสร็จแล้ว item ที่ต้องซื้อก็คือ อ่านี่ครับหมวกที่มันรูปร่างแหลมๆขึ้นด้านบนนี่นะครับ อ่า ซื้อเลยครับ ราคาไม่แพงมากนะผมพอเอื้อมถึง โอเคหลังจากนั้นก็ warp ต่อครับผม warp ไปที่เมืองซอนเวย์นะผมเพื่อ ทำการ craft ของกันเองครับ โอเคผมจะตัดมาที่หม้อเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ก่อนอื่นเราไปที่ item แล้วก็ slime drop ครับผมชิ้นแรกเราใช้ slime drop ในการทำสามชิ้นนะครับอ่า นับไว้นะเราใช้ทั้งหมดสิบอันนะผม แล้วก็มาที่หมวกที่เราซื้อมาเมื่อกี้ อ่า ทีนี้ก็กด craft ได้เลยครับผม ไม่ต้องใช้ item ชิ้นที่สามนะครับ อ่า yes สองอย่างรวมกัน เปลี่ยนเป็นหมวกสลามนะผม อ่า ได้มาหนึ่งอัน ทีนี้ต่อไปเราก็จะผสมอีกอันหนึ่งก็คือเสื้อใช่ไหมที่เราได้มาเมื่อกี้ เสื้อ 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 อืม เสื้อที่เราซื้อมาเมื่อกี้อยู่ไหนนะ หาแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เจอละ อันนี้นะผม มีสองตัวว่ะ เคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โอเค กดใช้เสื้อ เสร็จแล้วก็เอาสลาม drop มาใช้ต่อครับผม สามอัน แล้วก็ ready อ่า ก็จะได้เป็นเสื้อสลามสองตัวนะผม เอ้ย ผมลืมไปนะครับ มันใช้แค่หกอันนะครับ ไม่ได้ถึงสิบ <laughs> ขอโทษด้วย ขออภัยณจุดนี้นะครับ ใครที่ดูตอนแรกนะผมใช้แค่หกอันนะครับ ผมจำผิด <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ใส่ชุดที่เราคราฟมาเมื่อกี้เลยครับผม อ่า ชุดที่เราได้มาก็คือเป็นหมวกกับ อ่า เสื้อนะผม ก็คือเปลี่ยนตรงส่วนหัว อ่า หมวกสลามอยู่ไหนวะ อ๋อ มันอยู่อีกหน้านึงนะครับ โอเค กดใส่ แล้วก็เสื้อ อ่า นี่ไง เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราเป็นสลามนะครับผม แล้วก็วาร์ปกลับไปที่บริเวณ เมือง Angel Fall นะครับผม ซึ่งบริเวณเนี้ย ผมลืม อ่า บอกไปนิดนึงก็คือเราต้องทำการฝากเพื่อนให้หมดให้เหลือแค่เราคนเดียวนะครับ อ่า แล้วหาสลามแถวๆนั้นนะครับผม นี้ก็จัดการมันให้ได้ครับ ก็ไม่ยากอะไร ถ้าเราเล่นช่วงท้ายเกมมันก็ง่ายๆนะฮะ ย้ำอีกรอบนะผมว่าต้องมีเหลือเราแค่คนเดียวนะครับ ห้ามมีเพื่อนร่วมทีมติดมาด้วย ผม ผมรอเพื่อนร่วมทีมติดมาแล้วมันไม่ได้นะผม เพราะฉะนั้น ให้เหลือแค่เราคนเดียว โอเค พอเราชนะปุ๊บเนี่ย เหมือนสลามมันจะตามเรามาครับผม ก็กลับไปหาเด็กสองคนที่ต้น quest นะครับ อ่า เพื่อเอาสลามให้เด็กๆนะผม อ่า แค่นี้แหละฮะ เสร็จแล้วก็ส่งภารกิจที่ผู้หญิงคนแรกที่เราคุยได้เลยครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ quest ที่สิบแปดนะผม อาจจะมีวกวนนิดนึง แต่ก็ไม่ยากมากเกินไปนะผม จุดที่ยากที่สุดที่ผมมองใน quest นี้น่าจะเป็นการหา slime drop นะผม ซึ่งอ่ามันก็ไม่ได้หายากมากนะครับ แต่ก็น่าจะยากสุดในการทำ quest แล้ว โอเค quest ที่สิบเก้านะผม quest ที่สิบเก้าเราจะมาที่เมืองอ่าสตอนเวย์นะฮะ เมืองที่เรา craft ของนั่นแหละ แล้วก็ไปที่บ้านบริเวณด้านซ้ายของเมืองนะครับผม จะเจอคุณลุงแก่ๆคนนึงเนี่ยยืนเข้าไปมองเข้าไปในบ้านนะครับ อ่า คนนี้จะเป็นคนที่มอบ quest ที่สิบเก้าให้กับเรานะผม ซึ่ง quest นี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ว่า item เนี่ยผม ไม่แน่ใจว่า มี item ชิ้นหนึ่งเนี่ยมัน drop ที่ไหนนะผม ซึ่งผมมาได้มาจากการเล่นเนื้อเรื่องปกติ ผมไม่ได้หาแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ craft ด้วยนะครับ แต่ว่าสามารถ drop ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าถ้าหลายๆคนเล่นมาถึงช่วงกลางถึงท้ายเกมเนี่ยน่าจะมี item ชิ้นนี้แน่นอน ถ้าเก็บหีบทั้งหมดนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะทำการ warp ไปที่เมือง อ่า เมืองสะพาน อ่า ข้ามสองฝั่งนะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้เข้าไปในเมืองนะผม เราจะเดินผ่านเมืองนี้นะผม อ่า ตัดเมืองนี้แล้วก็อ้อมขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ตามทางที่ผมวิ่งเลยนะครับ อ้อมขึ้นไปบริเวณซ้ายบนของแมปนี้นะครับ อ่า บริเวณตรงน้ำตกนะผมจะมีของที่เราต้องใช้ครับ เป็นแร่อะไรบางอย่าง จริงๆเราใช้แค่ชิ้นเดียวนะ แต่ไหนๆผมก็มาละ ก็เลยรวดเก็บไว้นะครับ อ่า นี่แหละครับ แร่นี้ที่เราต้องใช้ในการ craft ของ แค่นี้เลยครับ เป็นอย่างเดียวที่ผมมาหา แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งอะผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ตรงไหน หรือว่ามัน craft ได้ไหมนะครับ แต่ว่าผมน่าว่าน่าจะไม่หายากเกินไปครับผม โอเค ตอนนี้เราใส่ item ก่อนแล้วกันครับผม item ชิ้นแรกที่ผมบอกว่าหาได้เนี่ย มันก็คือไอแหวนเนี่ยครับผม Strength Ring ครับผม ขนาดผมยังมีสามแหวนเลย ผมไม่ได้ตั้งใจหาเลยนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีนะครับผม ผมก็ไม่คิดไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถ craft ได้ไหม อันนี้ต้องขออภัยตรงจุดนี้นะผม แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเล่นมาน่าจะมี ถ้าไม่ขายทิ้งไปซะก่อนนะฮะ จากนั้นก็ item แร่เมื่อกี้ครับ ที่ผมบอก อ่า ใส่ไปอีกหนึ่งชิ้น แค่นี้เลยฮะ แค่นี้ก็เสร็จละ ไอเทมที่คุณลุงต้องการนะผม นี่ lacking อ่า ruby โอเค เสร็จแล้วก็เอาไอเทมชิ้นเนี้ยไปให้คุณลุงที่ อ่า ที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างคนเดิมฮะ แค่นี้ quest เราก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ quest ที่สิบเก้านะผม ง่ายนะผมว่า quest นี้ง่าย แต่ว่ากลัวที่คนอื่นจะหาแหวนอ่ะ Strength Ring นั้นไม่ได้นะผม นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน drop ตรงไหนอ่ะ ผมได้มาแบบผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะผม เพราะฉะนั้นขออภัยตรงจุดนี้ด้วย แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมีวิธี drop หรือไม่ก็เผลอๆจะ craft ได้ด้วยซ้ำนะฮะ โอเค เสร็จ quest ที่สิบเก้าครับผม ไม่ยากใช่ไหมครับ อ่า เหมือนโรคจิตเลยว่ะมาแอบยืนตรงหน้าต่าง โอเค quest ต่อมาผม quest ที่ยี่สิบก็อยู่ที่เมืองเดียวกันนะผม ในบ้านหลังที่คุณตามองเข้าไปเลย น่าจะเป็น quest ที่มันต่อเนื่องกันนะผม คุยกับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้ากระจกนะฮะ เขาจะให้ quest ที่ยี่สิบ ซึ่ง quest เนี้ยค่อนข้างที่จะมี detail เยอะนิดนึง แต่ผมจะพยายามอธิบายให้ครบนะผม เพราะว่าทุก item ผมจะเดินพาไปเก็บหรือว่าพาไปหาทุกที่ที่ผมหาหาได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน quest craft ของเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบมันอาจจะค่อนข้างเยอะนะผม มาครับผมเริ่มจากจุดแรกเลยครับผม ให้เราทำการ warp นะผม อ่า warp อีกแล้วไปที่บูมมิ่งอีกแล้วนะครับ <laughs> part นี้ไปบูมมิ่งบ่อยมากบ่อยมาก <laughs> อ่าโอเค เสร็จแล้วก็เข้าไปในเมืองฮะ เราจะไปที่ร้านขายอ่าชุดเกราะเทนอ่าที่เดิมเลยที่เราซื้อหูแมว <laughs> กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ โอเค แต่เรารอบนี้เราไม่ได้มาซื้อหูแมวนะครับ เราจะมาซื้ออีกชิ้นหนึ่ง แต่ขายที่ร้านเดียวกันนี่แหละ เป็น item หมวกครับผม อ่า หมวกอันสุดท้ายนะครับ นี่อันนี้ ซื้อมาเลยหนึ่งอันนะครับผม เป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการ craft นะฮะ ราคาไม่แพงมาก ไม่ถึงหนึ่งพันนะครับ ซื้อมาเก็บไว้ โอเค เรียบร้อย ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปครับ ชิ้นที่สอง ทำการวาร์ปอีกแล้วครับผม ไปที่คอนฟินเวลอีกแล้วนะครับ <laughs> คอนฟินเวลนี่ก็ไปบ่อยนะครับ เป็นแหล่งของวัตถุดิบ โอเค กลับเข้าไปที่ร้านขายของเช่นเดิมครับผม แต่รอบนี้เราไม่ได้ซื้อเครื่องป้องกัน เราจะมาซื้ออาวุธนะผม จัดไปครับ จะพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะผม ใครไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพยายามอธิบายเพิ่มเติม แต่ผมคิดว่าในคลิปน่าจะอธิบายละเอียดมากแล้วนะครับ โอเค เข้ามาซื้อมีดพิษอันนี้ครับผม หนึ่งอัน ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับผม อ่า ซื้อเลยครับ หนึ่งอัน ใช้ในการคราฟของ เรียบร้อย แค่นี้แหละฮะ ต่อไปก็ไปหาไอเทมชิ้นต่อไปได้ วาร์ปอีกแล้ว วาร์ปไปที่เมือง อ่า ทะเลทรายนะฮะ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นการซื้อของก่อนนะครับ จะได้แบบว่ารวดเดียวค่อยไปหาของทีเดียว อ่า เมืองทะเลทรายให้เราเข้าไปที่บริเวณ เอ่อ ร้านขายเครื่องป้องกันของเมืองนี้นะครับ อ่า ร้านนี้ แล้วก็ซื้อไอเทมที่เป็นหมวกครับผม หมวกที่เป็นแบบผ้าโพกหัว เดี๋ยวไหนว่า เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ อ่า นี่ อันนี้ นี่ ผ้าโพกหัว อันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะผม แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ โอเค พอได้ไอเทมชิ้นนี้มาปุ๊บ ก็ให้วาร์ปมาที่เมืองที่เป็นหมู่บ้านนะครับ อ่า หมู่บ้านเมืองชื่ออะไร ผมจำชื่อเมืองไม่ได้นะผม เมืองนี้แหละ แล้วก็เดินออกมาตามที่ผมเดินเลยนะฮะ ปึ๊บ ค่อนข้างไกลนะผม อ้อมครับ มันต้องเดินอ้อมนิดนึง แล้วก็อ้อมด้านบนไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็ลงมาด้านล่างจากทางนี้ครับผม ดูที่ minimap ได้นะฮะ จุดนี้ครับผมนี่ เราจะได้ไอเทมที่เราต้องใช้ครับผม นี่เป็นรูปร่างคล้ายๆใบไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าในที่นี้มันใช้ประมาณ ห้า ชิ้นนะผม ซึ่งผมมาเก็บตรงนี้มันได้แค่ สี่ ชิ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่า drop ตรงไหนอีกนะผม เพราะฉะนั้น อ่า อันนี้อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ แต่ว่าผมเดาว่าถ้าผ่านไปหนึ่งวันมันก็น่าจะ drop เพิ่มอีกนะครับ อาจจะวนมาเก็บอีกรอบก็ได้ครับผม โอเค ชิ้นต่อไปอันนี้ยากสุดครับที่ผมหามาเลยนะ ชิ้นนี้ก็คือปีกของผีเสื้อครับผม <laughs> ผมไม่มีสักอันเลย ซึ่งมันใช้สิบอัน อันนี้ของจริงสิบอันแน่นอนครับ อ่า นี่ผมหาฟาร์มใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะได้สิบอัน ก็คือสู้กับผีเสื้อตัวเมื่อกี้ มันจะมีโอกาส drop นะผม จริงๆถ้ามีอ่า skill ที่ใช้ในการขโมยก็น่าจะง่ายขึ้น แต่ผมไม่มีไง ก็เลยใช้เวลา drop เยอะ โอเค เดี๋ยว warp มาที่หมู่บ้านอีกรอบนะผม เมื่อกี้ลืมนะครับ ในหมู่บ้านนี้จะมีอีกหนึ่งไอเทมที่เราต้องใช้นะผม อ่า มันขายเลย ผมจะมาที่ ถ้าอันไหนมันมีขายเนี่ย ผมจะพามาขายมากกว่าที่จะ drop นะครับ เพราะมันเสียเวลานะผม ให้ซื้อเลยน่าจะง่ายกว่า อันไหนที่มันมีขายผมจะพามาที่ร้านทุกครั้งนะผม ย้ำอีกรอบ อ่า โอเค ก็เข้ามาคุยกับชายโพกหัวที่ขายของอยู่ในโบสถ์ของเมืองนี้ผม ซึ่งเป็นถ้ำใต้ดินนะฮะ อ่า ชายคนนี้เขาจะขายไอเทมที่เราจะต้องใช้ในการคราฟของนะผม มันเป็นเหมือนผงปีกผีเสื้อ อ่า อันนี้นะครับผม ใช้ทั้งหมดสามอันนะครับ ย้ำอีกรอบสามอันนะผม อันนี้ อ่า ซื้อไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำการเดินทางกลับไปที่ craft ของเลยฮะ อันนี้จะเป็นการ craft ที่ค่อนข้างหลายชั้นนะผม เอาละ เริ่มจากอันแรกก่อนครับ อันแรกเราจะทำการ craft โดยการใช้ไอ้หมวกที่เราซื้อมาอันแรกนะผม ที่เมืองบูมมิ่งนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปที่ไอเทม ปีกของผีเสื้อครับผม รอบแรกเราใช้ปีกของผีเสื้อทั้งหมดสองอันนะฮะ อ่า หมวกเมื่อกี้ปีกของผีเสื้อสองอัน แล้วก็ไอเทมที่ผมบอกว่าเราต้องเก็บ เก็บสองที่อ่ะ เพราะมันไม่พอนะผม นี่ไออันที่คล้ายๆใบไม้อันนี้ ใช้ตรงนี้ทั้งหมดสองอันนะฮะ อ่า โอเค ผสมเข้าไปเลยครับ สามอย่างนี้รวมกัน เราจะได้หน้ากากผีเสื้อมานะครับ อ่า อันนี้คือ step แรกนะครับผม ทำแบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะ craft อีก อีกชิ้นส่วนหนึ่งครับผม ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่ง นั่นก็คือใช้ปีกของผีเสื้อเหมือนเดิมครับ ใช้เยอะมาก สามอันนะครับผม ตอนนี้ใช้ไปห้าแล้วนะ เสร็จแล้วก็ใช้มีดพิษที่เราซื้อมา อ่า ตามด้วยไอเทมอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือไอ้ผง ผงที่เราซื้อมาผงผีเสื้อนะครับผม สามอัน ใช้ให้หมดเลย ผสมกัน เราก็จะได้มีดอีกอันหนึ่งครับผม อ่า มีดผีเสื้อนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการคราฟอีกรอบครับผม ใช้ปีกของผีเสื้ออีกแล้ว ใช้ทั้งหมดห้าอันเลยนะครับ ทีนี้อันห้าอันที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ อ่า หมวก หมวกที่เราซื้อมานะครับ หมวกผ้าพันหัว เสร็จแล้วก็ไปที่มีด เมื่อกี้ที่เราคราฟได้เลย มีดใหม่ของเรา Butterfly Knife ใส่เข้าไป ปึ๊บ สามอย่างนี้รวมกันอีกรอบนึง เห็นมันมีหลาย step นะครับ ต้องทำตาม step นะครับ อ่า ก็จะได้มีดอีกอันหนึ่งครับผม อ่า ทีนี้ก็เป็น step สุดท้ายผมเอาหน้ากากมาครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้ก็เอาหน้ากากมารวมกับไอ้มีดที่เราทำเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เอามารวมกับไอ้ชิ้นที่ผมบอกนะครับ เนี่ยที่เราต้องใช้ที่ต้องหาเพิ่มนะผม คราวนี้มันจะใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะฮะ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ เรียบร้อยผมเราก็จะได้หน้ากากสุดแสนเท่มานะครับ และหน้ากากนี่แหละก็คือไอเทมที่ผู้หญิงคนนั้นต้องการนะผม จัดไปครับ แค่นี้เราก็เอาไอเทมเนี่ยกลับไปให้ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังเมื่อกี้ได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย mission อ่า quest ที่ยี่สิบนะผม Quest นี้อาจจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นตามผมหรือว่า craft ตามผมรับรองว่าไม่มีผิดแน่นอนฮะ ผมลองมาแล้วนะครับ ยากสุดในการทำก็ของผมก็คือการหาปีกผีเสื้อ <laughs> ซึ่งหาค่อนข้างยากนะผม โอเค เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วเรียบร้อยสำหรับ quest ที่ ยี่สิบ อ่า จบไปแล้วนะผมสำหรับอ่า quest ที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FPGamer ด้วยนะครับผม ใครอยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผม หรือว่าใครมี trick เล็กๆน้อยๆว่าไอเทมชิ้นนี้ drop ตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย